ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้เนี่ยนุ่นจะมาแนะนำวิธีรักษาสิวในแบบฉบับของนุ่นกันนะคะ เพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญของหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าเห็นจาก inbox นะคะ เห็นจากใต้คลิป YouTube นะคะ ที่มาถามนุ่นว่ามีวิธีการรักษาสิวยังไง จะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผิวหน้านุ่นเนี่ยเป็นคนที่มีสิวเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าจะมีสองกรณีที่ทำให้นุ่นเกิดสิวนะคะ ก็คือสิวใต้คางที่เกิดจากการมีประจำเดือนนะคะ เนื่องจากฮอร์โมนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว บางทีมันก็จะมีสิวเม็ดเบ้งเลยนะคะ ช่วงบริเวณรอบริมฝีปากหรือว่าใต้คางนะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือการทำงานหนักๆมาแล้วแต่งหน้าจัดๆนะคะ แต่ว่าเหนื่อยมากแล้วก็เผลอหลับไปนะ แล้วก็จะมีบางวันที่ขี้เกียจมากๆ ทำความสะอาดหน้าไม่สะอาดหมดจดนะคะ ก็จะทำให้เกิดสิว ซึ่งสิวเนี่ยก็มีลักษณะหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันนะ หรือว่าสิวอักเสบนะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายปัญหาสิวเลยนะคะ ซึ่งสิวเนี่ยพอเวลาเป็นแล้วใช่ปะคะ หายยากไม่พอนะ บางทียังทิ้งรอยจุดด่างดำไว้อีกนะ เป็นปัญหากุ้มใจมากๆนะคะ นุ่นเป็นคนชอบลองนะ เช่นเอากระเทียมมาทาสิวนะคะ แสบผิวมากขอบอก พอกผงวิเศษผสมมะนาว อันนี้ก็ดีนะคะ ตอนเด็กๆก็ทำแล้วเห็นผลไวดี แต่ว่าพออายุมากๆเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นผลแล้วนะคะ แก่แล้วก็เลยเห็นผลยาก ก็เลยต้องหาวิธีใหม่ๆที่จะทำให้สิวเนี่ยหายเร็วที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่จะหงุดหงิดเวลาที่ต้องแต่งหน้าทั้งๆที่มีสิวนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันเนียนไปเลย ก็เลยต้องหาตัวที่ช่วยละลายสิวนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่นุ่นใช้อยู่นะ แล้วคิดว่ามันโอเคเลย ก็เลยอยากมาแนะนำกันค่ะ ก็คือสองตัวนี้เลยนะคะ โทเมอินั่นเองนะ ก็จะมีสองสูตรนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งมาให้ลองตั้งแต่ปีที่แล้วที่ออกมาใหม่ๆนะก็ใช้มาเรื่อยๆนะ เวลาเป็นสิวคือเห็นผลดีเลย ยุบเร็วนะคะ ตัวแรกคือโทเมอิคลินไดเจลนะคะ ตัวนี้เนี่ยไว้ใช้แต้มสิวนะคะ มันจะมีส่วนผสมของตัวยาคลินดาไมซิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ รักษาสิวอักเสบออกฤทธิ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว สิวอักเสบเนี่ยใช้ตัวนี้ดีมากๆนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็เวลาที่มีสิวอักเสบก็หลังล้างหน้านะคะ เช้าเย็นก็ทาบางๆ เนื้อเจลก็จะใสๆนะ อยู่ในหลอดอลูมิเนียม ชอบตรงที่บีบใช้ยันหยดสุดท้ายได้นะคะ เหมือนหลอดยาสีฟันนะคะ มันสามารถบีบแล้วก็พับลงมาได้แบบนี้นะ นุ่นก็ชอบพับ ประจำนะคะ ตามแบบฉบับคนงกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยให้ทาบริเวณสิวเท่านั้นนะคะ อย่าทาทั่วใบหน้านะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปฆ่าเชื้อที่บริเวณสิวอักเสบ ทาจนยุบเนี่ย สามถึงห้า วันนะคะ เออ มันก็ยุบสนิทเลย จริงๆทาไว้คืนแรกก็ยุบลงนะ นุ่นว่านะคะ คืนแรกก็ยุบลงแล้วนะ พอใช้ตัวเจลตัวนี้เสร็จนะคะ ก็มาใช้ตัวนี้ต่อนะ โทเมอิ Anti Acne Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมที่ช่วยรักษาสิวนะคะ แล้วก็ดูแลผิวถึง เจ็ด ประการเลยนะ ตัวโทเมอิ Anti Acne Cream ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าให้คุณสมบัติในการรักษาสิวนะคะ แล้วก็ดูแลผิวถึง เจ็ด ประการในหลอดเดียว หนึ่ง ยับยั้งการเจริญเติบโตที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวค่ะ สอง ลดอาการบวมแดงที่เกิดจากการอักเสบของสิว สาม ลดความมันที่เป็นสาเหตุการเกิดสิว สี่ ผลัดเซลล์ผิวเพื่อลดการอุดตันของรูขุมขน ห้า บำรุงผิวให้กระจ่างใสเพื่อลดรอยแผลจากการเป็นสิวค่ะ หก บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไม่แห้งลอก และสุดท้ายข้อ เจ็ด นะคะ กระชับรูขุมขนแล้วช่วยสมานผิวค่ะ คุณสมบัติพิเศษของโทเมอิ Anti Acne Cream เนี่ยนะคะ เขาเคลมมาว่านะ สิวยุบจริง ไม่แสบผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวไหม้ ไม่ทำร้ายผิวเพิ่มนะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้น ไม่ทำให้เกิดปัญหาผิวแห้งลอกนะคะ รวมถึงบริเวณที่ทาเนี่ย ไม่แห้งลอกนะ เนื้อครีมบางมาก สามารถทาแล้วก็แต่งหน้าทับได้เลยค่ะ สามารถทาทับหลังจากทาตัวนี้ได้เลยนะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีขาวๆนะ คล้ายๆครีมบำรุงผิวหน้าตามปกตินี่แหละนะคะ แพ็กเกจจะเป็นหลอดพลาสติกนะคะ จำไว้นะ อย่าให้สับกันนะ ส่วนวิธีใช้เจ้าโทเมอิ Anti Acne Cream ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลย วิธีใช้ก็ทาเหมือนครีมปกตินะคะ หลังจากที่เรามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นสิวใช่ไหม ก็คือผิวจะรู้สึกเจ็บๆแดงๆนะคะ เหมือนสิวจะผุดขึ้นมา เราก็จะดักด้วยตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆ ก็คือหลังล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็เช็ดหน้าให้แห้งนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงทั่วไปก่อนนะ แล้วเราจะทาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ทิ้งไว้นะ แต่ว่าช่วงที่ใกล้จะเป็นสิวเนี่ย แนะนำให้อย่าทาอะไรที่เมือกเมือกมันๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดสิวได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสิวอักเสบมากๆเนี่ยแนะนำให้ใช้คู่กันสองตัวนะคะ จะเห็นผลได้ดีกว่านะ แล้วก็จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกข้อหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนุ่นชอบมากๆเลย เพราะมันสามารถแต้มได้ทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายผิวนะ สามารถใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการเลยนะคะ ตัวนี้สามารถแต้มบริเวณสิวที่อักเสบได้นะคะ เรื่อยๆ จนกว่าสิวจะหายนะคะอย่าลืมนะคะวิธีการใช้สองตัวนี้นะ หลอดเหล็กเนี่ยถ้าเป็นสิวอักเสบรีบทาเลยนะคะ ทาได้แค่เฉพาะสิวอักเสบเท่านั้นนะคะ ป้ายเฉพาะบริเวณที่เป็นหัวสิวนะ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวหลอดพลาสติกทาทับนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าตัวนี้ทาป้ายหัวสิวนะคะ ทาเร็วยุบเร็วนะคะ ถ้ามีวิกฤตสิวนะ ทาหลอดเหล็กแล้วก็ทาหลอดพลาสติกตามค่ะ แค่นี้เลย นุ่นเนี่ยใช้บ่อยมากนะคะ สองตัวนี้เวลาที่เป็นสิวนะ ก็เห็นผลดีโอเคอยู่นะคะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยตามนี้
เยอะมาก
ส่วนราคานะคะ นุ่นขอจัดให้อยู่ในหมวดถูกและดีนะ เพราะว่าตัวแต้มสิวเนี่ยราคาแค่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ส่วนตัวโทเมอิ Anti Acne Cream เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยนุ่นจะใช้ตัวนี้หมดก่อนนะคะ ก็จะซื้อตัวนี้ถี่กว่านะ เพราะว่าจะทาได้ในบริเวณที่กว้างกว่า แล้วก็สามารถทาได้ทั้งวันตลอดเวลานะคะ ก็โอเคแค่นี้นะคะสำหรับของถูกและดี แล้วก็วิธีรักษาสิวในแบบฉบับของนุ่นนะคะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยนุ่นจะมีอะไรน่าสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย